วิวสินค้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ และเสียงกูก็ไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวด่าไม่คล่องอีก ทำไมเหรอครับผมไม่ทราบหลักที่แท้จริง ก็รักษาศีลแปดมารักษาพรหมจรรย์แล้วมึงจะมีครอบครัวยังไงมึงจะไปเอาเมียหรือไง ก็รักษาศีลแปดมันเอาเมียไม่ได้แล้วมึงจะไปเอาเมียมันเข้ากันได้ไหมล่ะ เก็บได้เป็นเดือนจากน้ำพริกกดเลยในตะกร้า ช่วยซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน พาให้เข้มเฉพาะวันโกนอ๋อถ้าไม่ได้รักษาตลอดก็มีครอบครัวได้ สวัสดีจ้ะถ้าไม่ได้รักษาตลอดมีครอบครัวได้ไม่เป็นไรสมมุติ อาทิตย์หนึ่งมารักษาทุกวันพระมีครอบครัวได้ไม่ได้ผิดอะไรเลย ของกินเหรอ ของกินเหลืออะไร ของกินเหลืออะไร อ๋อนึกว่าของกินไม่มีของกินใช่ไหม ทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกดซื้อของในตะกร้านะจ๊ะออเดอร์ไม่วิ่งเลยจ้ะ
อาจารย์มี
มาบ้านอาจารย์ได้จ้ะทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
ร้านไหน
นี่อาจารย์ก็ว่าจะตีระแนงนะเนี่ย
โอ้ดีเลยครับ
ที่อาจารย์บอกว่าให้ก็มาทำตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำข้างมังวน ตีระแนง
มันก็จะเย็นนะอาจารย์
ไม่มันเย็นแล้วเพราะว่ามันท็อปหลังคาสองเบิ้ล
โอ้
ไม่ร้อนเลยเนี่ยเอามือตอนแดดแรงๆอาจารย์มือไปจับหลังคาไม่ร้อนแต่ก่อนตอนหน้าที่เบิ้ลน่ะจับไม่ได้เลยร้อนแล้วมันถ่ายลงหาอาจารย์เนี่ยตอนไลฟ์สดอ่ะ ร้อนชิบหาย กดซื้อของฉันในตะกร้าด้วยจ้าเธอ นั่งทำหาอะไรกันจ้ากดซื้อของด้วยจ้า ช่วยกูทำมาหาแดกหน่อยจ้าอันนี้กี่ถ้วยอ่ะ อันนี้กี่ถุงอุ้ยเยอะไป เอาถุง
ไม่เป็นไรครับอาจารย์เดี๋ยวผมกินต่ออาจารย์กินเลยครับ
ไม่จานกินไปก่อน
ไม่เอาถ้วยใหม่มาอันนี้ไว้เขากิน ใส่ถ้วยใหม่มา
เอาถุงเดียว พูดถุงนึงก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะตัวกูว่าแค่นี้กูแดกทีสองถุง
กลัวอาจารย์ผอม
มีเร็ว
กูกินนิดเดียวกูก็อิ่มแล้ว
ไม่ไปเอามาใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะตักเองมา
แบ่งด้านที่แข็งแข็งให้
ดีแล้วจะได้ กินพอประมาณ อันนี้ลอดช่องวัดเจด คุณเล็กเขาเอามาเลี้ยงโรงทาน200ถุง วันละ100ถุง คุณเล็กเอามาเลี้ยง รอบที่แล้วก็คุณเล็กเอามาเลี้ยง เลี้ยง2รอบแล้ว400ถุงแล้ว
เอามาให้ทุกอาทิตย์
เอามาให้ทุกอาทิตย์วัดเจดรวยกูว่า
เดี๋ยวคราวหน้า150 2ตัว
เดี๋ยวกูทำเองบ้างดีกว่าเอามาอุดหนุนกูดีกว่า
อาจารย์มีนี่ด้วยนะที่แม่เล็กเขาไอ้กายศาสตร์ครับ ผลเนี่ย
กายศาสตร์ของใครซื้อมานะคุณเล็ก
อ๋อใช่ครับ
เล็กซื้อมากายศาสตร์ไอ้ฝนลพบุรีไม่ใช่นครสวรรค์
นครสวรรค์
สรุปได้ใช้ไมค์ไหม ชัดไหม ไหนล่ะมาสิ ไมค์อ่ะ
ไม่อีกตัวนึง
ไมค์มี2ตัวเอามาให้อาจารย์ตัวหนึ่ง เพราะแล้วปรับไม่มีไมค์อ๋ออันนี้ลำโพง
ไม่เป็นไรครับมันใกล้
ได้ยินเสียง อย่าลืมกดของในตะกร้าจ้าทุกคนออเดอร์ไม่ขึ้นเลยจ้า ทำหาอะไรกันอยู่จ้า
ปัดลูก
ถามซิได้ยินชัดไหมให้อาจารย์เนี่ยถามอยู่ ได้ยินชัดไหม
เช็คซิ
ทุกช่องได้ยินชัดไหม
ได้ยินมันมีแค่สองสามคน ช่วยตอบหน่อยค่ะว่าได้ยินชัดไหม
ชัดไหมจ๊ะชัดไหมจ๊ะเปรี้ยวเปรี้ยวให้หน่อยอาจารย์ถามว่าเสียงชัดไหม
ได้ยินเสียงชัดไหม ใครเข้ามาแล้วช่วยดูช่วยฟังเสียงหน่อยนะคะว่าเสียงอาจารย์ชัดหรือเปล่า
โอเค
อันนี้ก็มือใหม่หัดขับอยู่ค่ะ
มุมนี้อาจารย์ก็ดีนะ สวยนะอาจารย์สว่าง
สวยนะ สว่าง
ไม่สว่างเข้าไปนี่แหละ
มันย้อนแสง
แต่มันย้อนใช่
เปรี้ยว ฟังเสียงอาจารย์ชัดไหมอาจารย์กำลังเทสไมค์ของ
มุมสวย
อาจารย์ตรงอะไร
อยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่แต่ตรงนี้
ตรงนี้ร้อนเพราะว่าแดดมันจะสาดเข้ามาทางนี้มันตรงมาทางนี้แหละแต่มันจะเอียงเอียงมา
ร้อน ครับ
เฮ้ยปัดแต่ว่าไอ้เจ้านี้ก็ติดรางน้ำดีนะ
ดีนะ
ไอ้เจ้าไม่ใช่เจ้าบ้านอาจารย์เจ้าบ้านอาจารย์หน้ามันยังเล็กนะอีบ้านที่ออฟฟิศอ่ะหน้าแบบใหญ่แบบใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะกันกระเด็นน่ะ
ดีครับ
อีอันนี้ยังเล็กนะเนี่ย
เปลี่ยนได้อาจารย์
ผมไม่เปลี่ยนแล้วพอ เปลืองตังค์
นี่แม่ขับครับ
ทำอย่างอื่นก่อน
แต่ดีสมควรแต่ต้องเป็นรางใหญ่ดีแล้วอาจารย์
เพราะว่าตัวนั้นมันนี่ด้วยไงคนหมู่บ้านไม่บ้านห้องนี้มันไม่มีใครไง
ครับ
มันที่เราหมดตรงนี้ก็ที่ญาติกัน
มีล้นไหมอาจารย์ตกแต่งมีล้นไหม
ไม่ล้น
ไม่ล้นเหรอแสดงว่าเขาทำดีนะมันโปร
มันจะล้นก็ต่อเมื่อมันตัน
ใช่ครับ
มันตันมันจะล้นออก
บางทีมันระบายไม่ทันก็เป็นล้นหมด
ใช่
แสดงว่าช่างดี
ถ้าอันนี้ฝีมือดี
แต่ต้องคุมนิดนึงเขาต้องซื้อเองอย่างที่อาจารย์บอกแหละว่า
มีแค่นั้นแหละอย่างอื่นดีหมด อย่าลืมกดซื้อของในตะกร้าจ้าเร็วๆ
อาจารย์อย่าลืมขนม
ซื้อของจ้า
ไม่ใช่กินลูกแล้วลืมรีวิวขนม
เขาจะยิ่งศักดิ์ ของกูขายไม่ได้เลยสันดาน <coughs> ป่านนี้แล้วยอดยังไม่มาเลย วันนี้กูไม่นั่งยันตีหนึ่งตีสองเหรอเนี่ย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่าปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานในตะกร้าจ้า ก็เจอแล้วเดี๋ยวจะรีวิวขนมไหว้พระจันทร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ นี่ <coughs> แล้วเสียงกูก็ไม่มีประเด็น อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาส่งขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์มา ขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ ไหว้พระจันทร์จ้านี่ มึงซื้อไปไหว้คนพ่อคนแม่มึงก่อนจ้าก่อนไหว้พระจันทร์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ส่งมาให้กูไหว้พระจันทร์กูไม่ไหว้จ้าเดี๋ยวกูเอานี่แหละไหว้คนพ่อคนแม่กูง่ายกว่า ซื้อมาต้องแดกได้จ้าพระจันทร์แดกไม่ได้จ้าอยู่บนดาวอังคารนู่นดวงจันทร์นู่น อยู่ในเขาเรียกอะไรนะกาแล็กซี่ทางช้างเผือก สันดานไหว้ลงมาแดกยังไงก่อนไกลขนาดนั้น ไหว้พระจันทร์ ไหว้พ่อไหว้แม่โน่นง่ายกว่า อาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่ก็ไปตื่นนะ ตื่นสักที เขาตื่นกันทั้งประเทศแล้วเนี่ยผู้วิเศษเยอะแยะนี่ก็จะให้พระจันทร์วิเศษให้ได้ มันขอเงินขอทองไม่ได้หรอกจะขอหาอะไรกูเห็นไหว้กันจังเลยพระจันทร์ขอเงินขอทอง ขอแหวนทองแดงขอช้างขอไม้น้องข้าขี่ขอเก้าอี้น้องข้านั่ง เพอเจอตื่นก่อนจ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ถ่ายเค้กแล้วก็ต้องตื่นนะจ๊ะ มีกระซีนไหมกูไม่ต้องแดกแล้วมั้งเนี่ยแดกชาติหน้ามั้งเนี่ยแกะไม่ออกเนี่ย นี่ขนมไหว้พระจันทร์กระต่าย2 ตัว 3 ตัว นี่ กระตุย เราจะมาชิมของอาจารย์ยิ่งศักดิ์กันว่า อร่อยขนาดไหน นี่ เขาก็ซีนมาอย่างดี ซีนแบบว่า คือแกะวันนี้แดกวันหน้าไม่ได้แดกวันนี้หรอกกูบอกเลย กูเกลียดที่สุดเลยเวลาแกะคุกกี้ไม่เป็นไรเวลาแกะคุกกี้เวลาแกะอะไรอย่างเงี้ยกูจะต้องมานั่งลำบากลำบนกับอีการแกะสติ๊กอีสกอตเทปแปะรอบกล่องเนี่ยมึงไม่มีนวัตกรรมอะไรที่มันทำแล้วมันจะแบบแกะออกง่ายๆไม่มีเลยเหรอ กล่องสวยมาก สวยเหมือนหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลย ลูดออก อันนี้ขนมไหว้พระจันทร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์กล่องสวยมากเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าจะว้าวไหม ว้า กูก็นึกว่าแกะออกมาจะเจอความสวยงามเจอหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
แกะอีกชั้นหนึ่ง
หมดสภาพเลยนี่คือสิ่งที่กูไม่อยากเห็นที่สุดคือหน้า กูอยากเห็นหน้าพระจันทร์จ้า พระจันทร์แบบนี้ไม่เอาจ้า โอ้ยตายแล้วยิ่งศักดิ์ฟู้ด เขาก็ทำกล่องมาสวยหรูสวยสดงดงามนี่กล่องเขาเป็นอย่างนี้นะ นี่ข้างในเป็น4 ชิ้นแบบนี้เลย แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้เคลี้ยงทิ้งไปจ้า ก็จะเป็นกล่องเล็กกล่องน้อยแบบนี้ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ฟู้ดเค้กอันนี้มันเป็นเค้กไหว้พระจันทร์ เค้กไหว้พระจันทร์ ทีนี้เราจะมาดูข้างในกัน ซับซ้อนมาก โห เอ๊ะคุ้นๆน่ะ เหมือนในรายการโหนกระแสเมื่อวาน เหมือนหน้ากากพระแม่10 ล้านน่ะ มึงดูสีสันดิ เหมือนไหม สีสันเหมือนเลยอ่ะ เหมือนเลยหน้ากาก10 ล้านเนี่ย นี่เลยเนี่ยแบบเดียวกันเลย ใช่หรือเปล่าเนี่ย อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปผลิตให้เขาหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นโมเดลหรือเปล่าเนี่ยดูดิความสวยงาม สีเหมือนกันไหมดูก่อน โอ้ยสีไม่เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูสีก้อนเลยเขา colorful มาก โอ้ยคุณนึกว่ากระทง ไม่เหมือนว่าพระจันทร์แล้วก็เหมือนกระทงมากกว่า นี่
โอ้
สี่ชิ้นสี่สี
อันนี้จ้างเขาเนี่ย
เป็นการ
อันนี้จ้างตกปะเนี่ย
นี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องจ่ายเงินต้องจ่ายเงินกูแล้วนะ โอ้โหรีวิวฉ่ำขนาดนี้จะมาฟรีไม่ได้แล้วนะจ๊ะให้กูแดกพระจันทร์สี่ก้อนนี่ไม่ work แล้ว กูว่าต้องแดกทั้งลูกนะจะหั่นเสี้ยวไหมกูไม่ได้แล้วเนี่ย
มีประมาณ100 คนครับอาจารย์
เขาอุตส่าห์มาเชียร์ให้กันเนี่ยสินค้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ย นี่สวยมาก ขนมไหว้พระจันทร์ไม่ต้องซื้อไปไหว้จะซื้อไปแดก ไม่ต้องไหว้จ้าแดกอย่างเดียว เขามีตัวฉีกให้จ้า นี่เขามีตัวฉีกให้ฉีกได้เลยนี่ แดกง่ายจ้า เราว่าแกะเลยนี่ colorful มากสีสันสวยงามกล่องสวยสดงดงามแล้วก็อันนี้มึงก็ไปใส่อะไรได้ใส่เครื่องประดับ สมัยก่อนกูชอบมากกล่องแบบนี้ ถูกต้องเก็บเข็มกลับได้ นี่ แล้วเก็บตังค์เก็บเศษตังค์นี่ คุกกี้คุกกี้
แม่ไปเก็บเศษตังค์กัน
นี่ สมัยก่อนเขานิยมไปเก็บเศษตังค์ นี่ สวยมากบอกเลย สี่สี อันนี้แบบสี่ชิ้นคงไม่รู้ว่ามีกล่องเล็กหรือเปล่านะแต่นี้สี่ชิ้นสีสันสวยงามมาก น่ากิน มีอะไรหั่นไหม มันต้องหั่นนะจริงๆแล้ว
เอามีดไหมครับ
หั่นดีกว่าจะได้ดูสวย ไม่เป็นไรหรอกตรงนี้ได้ สีสันสวยงามมากเค้กอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เฮ้ยกลิ่นเหมือนฟุตเค้ก เออแปลกทำไมกลิ่นเหมือนฟุตเค้ก กลิ่นเหมือนฟุตเค้กอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่เหมือนกลิ่นไหว้พระจันทร์ปกติกลิ่นขนมไหว้พระจันทร์ปกติจะเป็นกลิ่นปกติดั้งเดิมทั่วไปแต่ของยิ่งศักดิ์ฟู้ด ไหว้พระจันทร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นกลิ่นเหมือนฟุตเค้กใครเคยกินฟุตเค้กก้อนใหญ่ๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่เลยมีตัวอย่างฟุตเค้กไหมในตู้ข้าวกล่องฟุตเค้กมีกล่องกล่องหนึ่งอยู่อันนี้กลิ่นเหมือนฟุตเค้กเลยเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างฟุตเค้กเป็นยังไงแต่อันนี้เป็นตัวอย่างของขนมไหว้พระจันทร์ ตัวอย่างของขนมไหว้พระจันทร์อร่อยสีสันสวยสดงดงามมากดูได้นี่ สีสันแบบสวย จึงมีสี่สี มีสีไม่ต้องแกะ อันนี้คือยิ่งศักดิ์ฟู้ดฟุตเค้กเป็นขนมผลไม้อบแห้งที่ใส่อยู่กับในเนื้อเค้กของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ใส่น้ำผึ้งแทนน้ำตาลเบาหวานแดกเหมือนกันจ้ะ แต่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาไม่หวานมากเขาหวานแบบพอดีพอดี หวานเหมือนหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลย หวานเหมือนกันแต่กูไม่ตอแหลนะจ๊ะ นี่ ขนมไหว้พระจันทร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์คือดี กินฟุตเค้กจริงกินเหมือนแบบฟุตเค้กอะกินเหมือนอดผลไม้อบแห้งที่มีคุณภาพดี ทีนี้เราจะหั่นขนมไหว้พระจันทร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่ามันเป็นยังไงข้างใน เนื้อข้างในเฮ้ยแต่ texture เนื้อมันดีมากมันเหมือนมี glitter อะ เหมือนมี glitter วาวๆอะ เหมือนมีนี่เอาสารตะกั่วใส่มาให้กูแดกหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันมี glitter เนี่ย ไม่ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่งหน้าแล้วมันร่วงลงมาในฟุตเค้กนะ
เหงื่อออกก็ปากเหงื่อก็
ไม่ใช่เอาเครื่องสำอางที่ตัวเองล้างแล้วแล้วมาฉาบหน้าไม่ได้นะจ๊ะ นี่ โอ้ย อันนี้หั่นแล้ว เนี่ยมันมี glitter เงาๆเนี่ยไหมเนี่ยมันมีความเงาๆตรงนี้ไหมวาวๆเนี่ย อันนี้กินได้ไม่ใช่สารตะกั่ว มันเหมือน glitter อุ้ยไม่เคยเห็นไหว้พระจันทร์อะไรที่มันเป็น texture แบบนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเอาวันที่มันหยิบแบบชิ้นที่มันหยิบแบบ เนื้อข้างในแบบชัดๆโอ้ย มีไข่แดงด้วย มีทุกอัน ไข่แดงหนึ่งฟอง แหมประหยัดเหลือเกิน แต่ชิ้นมันเล็กชิ้นมันเล็กหนึ่งฟองพอดีคำ นี่ดูเนื้อดูเนื้อ อันนี้หั่นเสี้ยวมาหนึ่งชิ้นทุกชิ้นที่หั่นออกมาจะติดไข่แดงทุกอันนี่ เดี๋ยวเรา ว่าไม่เหมือนไอ้นี่ไม่เหมือนขนมไหว้พระจันทร์ทั่วไปเหมือนฟุตเค้กเดี๋ยวจะกิน
จะชมหรือจะด่า
นี่อย่ากลืนน้ำลายเลย
เฮ้ยอาจารย์มีคนลุกว่ะ
อันนี้เบาหวานหรือหนัก เบาหวานหรือหนักหวานนะโอ้
คือไม่เคยกินขนมอร่อยไง
แล้วไปแล้วไป
มันก็ต้องมี react บ้าง อร่อยจนขนลุก
อร่อยมากเลยบรรยายไม่ถูก
อร่อยมากอร่อยมาก อันนี้อร่อย รสชาติก็เหมือนฟุตเค้กมีความใกล้เคียงแต่แตกต่าง layer ดี texture ดีอร่อยมากใครไม่เคยกิน นี่ ขนมไหว้พระจันทร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ เดี๋ยววันนี้หั่นแบ่งกันไปกินคนละชิ้น
อาจารย์มีเป็นร้อยเลยนะ
<laughs>
ซอยบาง
ซอย
สงสัยหั่นไม่ได้ต้องฉีกครับ สะกิด
เหมือนฟุตเค้กเลยเหมือนฟุตเค้กอาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่ layer ต่างกว่า แล้วมันมีไข่ฟุตเค้กอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่มีไข่แดงแต่ขนมไหว้พระจันทร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีไข่แดง แล้วก็กล่องสวยงามมากเพราะนั้นก็ฝากอุดหนุนขนมไหว้พระจันทร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยไม่ต้องซื้อไปไหว้ซื้อไปแดกโอเคนะใครอยากไหว้พอใจในการไหว้ยังมีความเชื่ออยู่ก็ไหว้ไปไหว้แล้วเอามากินใครจะไม่ไหว้แกะกินเลยก็อร่อยมากเพราะนั้นใครพอใจในการทำแบบไหนทำเลยเอาที่มึงสบายใจจ้ะแต่ตอนนี้สบายกูแล้วกูได้แดกแล้ว ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากที่เอามาให้กินนะ ครั้งหน้าจ่ายค่าตัวกูด้วยจ้า ไม่ใช่กูรีวิวฟรีตลอด และครั้งหน้ากรุณามารีวิวให้อาจารย์ด้วยนะ เปิดออฟฟิศวันที่28 กันยา วันอาทิตย์ออฟฟิศบริษัทคนตื่นทำจำกัดยังไม่มหาชน แต่มาหากูก่อนจ้า เรียนเชิญนะจ้าวันอาทิตย์ที่28 กันยายนเปิดออฟฟิศที่หนองจอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ช่วยกรุณามาทำกับข้าวเลี้ยงคนด้วยจ้า แล้วเอาขนมมารีวิวเลยเราจะช่วยกันทำอาหารแดกจ้า ช่วงนี้ขายของยากมากลำบากมากจะไม่มีแดกกันอยู่แล้วจ้า รีวิวครั้งเดียวเสียงกูหายหมดเลยเนี่ย ฝากฟุตเค้กฝากขนมไหว้พระจันทร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปกินที่บ้านด้วยจบการรีวิวกันไว้ด้วยนี้จ้า สุดยอดมากสุดยอดมาก แล้วมึงก็ตัดคลิปไปให้เขาด้วยนะ ตัดคลิปไปลงให้เขาด้วย เดี๋ยวรอบหน้าไว้รีวิว อะไรวะ ขนมใครนะคุณแมรี่
แพรรี่
แล้วก็ คุณเป๊กรอบที่แล้วก็รีวิวให้เขาแบบไม่ดีเลยเดี๋ยว ใครมีวะบะหมี่มาเฟียซื้อได้ที่ไหนวะ
มาเฟีย ไม่เดี๋ยวสั่งได้ครับ
เซเว่น
อาจารย์หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งเอาก็ได้ครับ
แจกจ่ายไปหมดแล้ว
เดี๋ยวสั่งเอาก็ได้ครับ
เซเว่นมีจาน
นี่เขามาเป็นแบบนี้ <coughs> สีสันสวยงามมากเลย 9:30แล้วเนี่ย
ครับ อาจารย์จะเข้าออฟฟิศต่อ
ไม่เข้าแล้ว ฮะ เขาทำขนมไหว้พระจันทร์แหวกแนวจากชาวบ้านดี ทำสีไม่เหมือนใคร รสชาติก็ไม่เหมือนใครรสชาติไม่เหมือนไหว้พระจันทร์รสชาติเหมือนฟุตเค้ก คือแกถนัดอะเนาะ ข้างในมีไส้ ไม่น่าจะเป็นไส้เดียวกันหมดมั้งแต่ว่าน่าจะคนละสีแต่ไม่แน่ใจลองกินดูไม่แน่ใจ มี4 ชิ้น